สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไอซ์จะพาไปชมพลอยจันทบุรีที่ร้านเจนาเชยตามมาได้เลยค่ะ
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราขอเสนอพลอยสตาร์ที่มีแหล่งเดียวในโลกที่เป็นพลอยเนื้อดี ตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่ แต่จำนวนก็ไม่มาก เป็นพลอยธรรมชาติที่ขุดขึ้นมาแล้วมีดาวหกแฉกเขาเรียกว่าพลอยสตาร์ เป็นพลอย ที่ ดูกับแสง พระอาทิตย์หรือว่าดูกับไฟสปอตไลท์ก็จะเป็นแสงเป็นดาวๆนะครับอันนี้เรามีหลายไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ สุดแต่เราก็ส่วนหนึ่งอันนี้เป็นพลอยตัวอย่างแต่ความจริงแล้ว เราก็ทำเรื่อยๆมีก้อนที่ ได้เก็บสะสมเอาไว้ ก็พอสมควรนะครับท่านใดสนใจก็สั่งมาได้ทั้งปลีกและส่ง พลอยสตาร์นี่มีคุณสมบัติคือเวลาเราดูเราพลิกไปพลิกมาจะเป็นดาวธรรมชาติแต่ตอนนี้เขาเอาไปทำเป็นเขาเรียกว่ายิงเลเซอร์ใส่ขาเทียมแต่เราก็จะไม่ใส่นะครับเพราะเราจะรักษาคุณภาพของพลอยคือเอาพลอย แท้ๆให้ท่านดู เราจะไม่ ไปแปลงมากเพราะแปลงไปจากธรรมชาติมันจะเกิดไม่ขลังหรือว่า เป็นไม่ผิดธรรมชาติไปเราก็จะไม่ทำเราก็จะขายตามเกรดนะครับถ้าขาดีก็ราคาหนึ่งขารองลงมาที่มีดาวสวยก็ราคาหนึ่งเกรดชั้นหนึ่งเกรดแล้วก็เกรดชั้นสองไว้มาเราก็ขายตามสภาพนะเราจะไม่ไป ให้มัน ผิดไปจากธรรมชาติเยอะ อันนี้เราจะได้ท่านที่มาซื้อสินค้าเราเนี่ยก็จะได้ของแท้ๆที่ว่าจากธรรมชาติเลยถ้าขาเทียมบางทีเขาบอกใช้นานไปก็จะขาจะหายเรียกว่าดาวจะหายหรือว่าเรามีสารเคมีก็ต้องไปใช้เลเซอร์อันนี้ก็ เป็นนวัตกรรมของเทคโนโลยีที่สามารถ จะปรับปรุงคุณภาพเพื่อจะเพิ่มมูลค่าแต่ เราก็เป็นพลอยของแท้ๆเลยนะครับ ของจันทบุรี จะมีดาวอย่างเห็นอย่างนี้นะครับขาถ้าเป็นขาจริงขาแท้จากธรรมชาติจะเป็นดาวอย่างนี้ครับเป็นดาวกระจายอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นขาเทียมมันก็จะเป็นขีดขีด เป็นขีดขีดแต่ว่าขาคมชัดก็อีกแบบหนึ่งอย่างนี้ก็ขาคมชัดนะครับมีขาจาก ของแท้เลยก็เราก็ได้เก็บเอาไว้ พลอยของเราอะส่วนใหญ่จะไม่ออกสู่ตลาด ไปหรือว่าให้โบรกเกอร์ไปเดินครับส่วนใหญ่เราจะขายตรงต่อลูกค้าเลยถ้าสนใจก็ติดต่อมาโดยตรงเลยเราขาย ไม่ต้องผ่านโบรกเกอร์หรือว่าผู้พ่อค้าคนกลางนะครับเพราะว่าเราก็ได้ทำไปเรื่อยๆทำขายเรื่อยๆเป็นพลอย ของจังหวัดจันทร์นะครับต่อไปหายากก็ไม่รีบร้อนขายนะครับ พลอยสตาร์นี่ก็มีพลังถ้าเรา ท่านเคยได้ยินเหรียญฟอสตัมที่เขาเอา พลอยหรือเอาสะเก็ดจากภูเขาไฟเนี่ยเอาเป็น แร่จากภูเขาไฟมาปั๊มให้เป็นเหรียญใหญ่ๆเพราะว่ามีพลังงานเพราะว่าแร่นี้ผ่านจากภูเขาไฟระเบิดแต่อันนี้เป็นแร่พลอยที่เป็นผึกหรือว่าเป็นเนื้อเดียวเนื้อแน่น ตกไม่แตกและเนื้อแข็งมากความแข็งประมาณ9ถ้าไปเผาไฟก็ยิ่งเพิ่มความแข็งแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวสีเหลืองบุษราคัมแต่อันนี้เราจะทำเป็นอนุรักษ์พลอยเนื้อแท้ไว้นะครับ เรามีพลังงานอยู่ในตัวเอง กับดาวกับเดอะสตาร์เนี่ยอันนี้ผมชอบมากเกี่ยวกับเดอะสตาร์ก็คือมันความรู้สึกว่าชื่อเดอะสตาร์เนี่ยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเดอะสตาร์มิวสิกอะไรก็ดังไปทั่วประเทศอันนี้เดอะสตาร์ของพลอยนี่ก็เป็นราชาแห่งพลอย เขาเรียกว่าฝรั่งยอมรับว่าเป็นแหล่งพลอยที่มีคุณภาพเนื้อดีฮะ ต่างประเทศก็สู้ไม่ได้ครับถึงจะเกรดลงมา มองแล้วเนื้อก็ยังเนียนกว่าต่างประเทศต่างประเทศจะเนื้อจะแตกเยอะมีลายแตกเยอะ แต่อันนี้เป็นเกรดที่ว่าปานกลางหรือว่าเกรด2นะครับประมาณเกรด2ขอให้ท่านได้ใช้พลอยแท้นะครับก็ เป็นความภูมิใจนะครับวันหน้าพลอยแท้ก็จะหมดไปจาก โลกนี้หรือว่ามีน้อยเต็มทนตอนนี้ขุดกันทำเหมืองกันก็ไม่ค่อยติดแล้วก็ค่าน้ำมันก็แพงการลงทุนก็ยิ่งนับวันจะสูงขึ้นแล้วก็เสี่ยงกับ การขาดทุนนะครับวันนี้ถึงว่าพลอยสตาร์ก็จะหมดไปเรื่อยๆถ้าท่านใดจะมีเก็บไว้วันหน้าก็ ราคาเนี่ยพูดถึงราคาก็ สูงขึ้นเรื่อยๆเก็บพวกเพชรพลอยเนี่ยเก็บทองเก็บเพชรพลอย จะมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆดีกว่า นำเงินไปฝากไว้ธนาคารเป็นกินดอกเพราะว่าดอกผลก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่พลอยเนี่ยมันจะไปตามกลไกตลาดเหมือนทองอะตามความนิยมแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ถ้าของธรรมชาติจริงๆแล้วมันจะมีน้อยยังไงก็ความแท้ของธรรมชาติเนี่ยเป็นหลักความจริงจะทำให้มูลค่าไม่เปลี่ยนไปมากมีแต่นับวันจะทวีขึ้นนอกจากเราไปซื้อพลอยสังเคราะห์นับวันก็จะเหมือนถูกลงหรือว่าเหมือนเดิมเพราะว่าพลอยสังเคราะห์ก็ ทำจากมนุษย์ที่นำแก้วไปใส่สีหรือว่าแล้วแต่ วัตถุที่เขาจะผลิตขึ้นมาแต่อันนี้ ไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้นอันนี้ธรรมชาติ สร้างขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาทางหลักธรรมของศาสนาก็ว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง อันนี้ก็เกี่ยวกับบุญวาสนา ถ้าใครไม่มีบุญวาสนาก็ไม่ได้ครอบครอง เพราะว่าการครอบครองนี้ก็แล้วแต่เขาบอกเป็นเจ้าของต้องเป็นเจ้าของ ถึงจะได้ครอบครองแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเราไม่มีบุญโชคลาภใหญ่ก็ไม่ได้มีโอกาสครอบครองพลอยที่สวยงามราคาแพงหลักหลายแสนหลักเป็นล้านบางคนไปขุด ขุดก็ไม่เจอก็เคลื่อนหนีได้เพราะว่าเป็น หินหรือว่าแร่ธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับดวง บุญบารมีถ้ามีเยอะก็หมายถึงว่าเรามีกำลังซื้อ มีฐานะดี หรือว่าเราสามารถครอบครองได้แสดงว่าเราก็มีบุญวาสนาหรือเราไปขุดได้ก็แสดงว่าเรามีโชคมีบารมีไปขายได้เม็ดละเป็นหลักแสน หลักล้านอันนี้ก็แล้วแต่โชคมากโชคเล็กโชคใหญ่ ตามวาระที่เราจะได้แต่คนไม่มีโชคในด้านนี้ขุดไปก็เคลื่อนหนีหมดคนอื่นมาขุดก็ได้ แต่คนที่เคยขุดกลับไม่เจออันนี้ก็เกี่ยวกับบุญวาสนาจริงๆ ก็อันนี้ก็เป็นสมบัติ สวยๆงามๆของสวยๆงามๆนะครับ แต่หลักจริงๆแล้วอันนี้แค่ใช้ชั่วคู่ชั่วยามตอนที่มี กายสังขารแต่ถ้าวันหน้าเรามีโอกาสเราต้องมาศึกษาหลักธรรมที่เป็นหลักสัจธรรมทั่วโลกสัจธรรมของโลกคือเป็นหลักแห่งความจริงคือชีวิตอมตะคือวันหน้าเราได้มารู้ชีวิตจริงมารับธรรมะได้มารู้หนทางอันนี้เราก็จะเป็นนิรันดร์คือไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแต่เรามาสู่โลกนี้ ต้องอาศัยวัตถุนี้มาเสริมดวงเสริมพลังเป็นความ อบอุ่นใจเป็นความเชื่อ แต่ถ้าเราศึกษาหลักธรรมมาแล้วอันนี้ก็เป็นของประกอบเป็นของนอกกาย แต่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราก็ใช้ เป็นการ กำลังให้กำลังใจนะครับแต่เราก็ไม่ ไปยึดติดในของนี้ ถึงว่าเป็นของแท้หรือว่าของเรามันก็เปลี่ยนกันชมวันนี้เราอยู่เราก็ได้ครอบครองได้สวมได้ใส่วันหน้าเราไม่อยู่ก็ตกเป็นของลูกหลานอันนี้ก็เป็นพลอยชนิดหนึ่งที่เรามาแนะนำนะก็แทรกหลักธรรมะให้รู้ไปพลางๆว่า ของแท้เนี่ย มันก็อยู่กับคู่โลกนี้แต่ของแท้อีกสิ่งหนึ่งคือเราลืมไปมนุษย์ลืมค้นหาไปก็คือ ชีวิตจิตญาณว่าเรามาจากไหนมาทำอะไรสุดท้ายแล้วไปไหนก่อนที่จะมา อยู่ในโลกนี้ พอก่อนที่พระนุธรรมันดาจะสร้างโลกนี้ ก็เป็นดวงดาวพระเคราะห์ดวงหนึ่ง แต่เสร็จแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตแล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆให้เราได้ใช้ได้ เชยชม อันนี้ก็แล้วแต่เป็น ทางเบื้องบนจัดสรรหรือว่าพระแห่งจิตญาณเนี่ยพระผู้สร้างเป็นผู้จัดสรรให้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอ แนะนำพลอยสตาร์เพียงเท่านี้ครับท่านใดสนใจหรือว่าจะ อยากรู้เรื่องพลอยก็คุยกับเราทางร้านเจนาเชยเบอร์โทรก็ 087-1505601 หรือจะคุยเรื่องธรรมะคุยเรื่องการแก้กรรมบางคนบอกว่ามีเคราะห์ไม่ดีเลยต้องหาของมาเสริมราศีอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบแต่ความจริงแล้วจะแก้จริงๆต้องแก้ด้วยจิตใจด้วยหลักธรรมด้วยบุญกุศลบุญกุศลก็มีหลายแบบบุญกุศลที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิต มีหนี้ชีวิตเพิ่มหรือไปต่อบุญด้วยหนี้ชีวิตก็เราลองมาศึกษาดูว่าทำอย่างไรถึงจะได้บุญจริงกุศลแท้แล้วได้บุญสายตรงไปใช้เจ้ากรรมนายเวรก็ในยุคนี้ก็เราก็มาศึกษาธรรมะนะครับวิถีอนุตตรธรรมก็มีพระพุทธจี้กงเป็น กรรมการเป็นพระวิสุทธิอาจารย์ก็ท่านที่เป็นญาติธรรมก็จะเข้าใจนะครับว่า พระธรรมะในยุคนี้สายตรงลงมาจากฟ้าเบื้องบนแล้วที่ร้านเจนาเชยเนี่ยเกี่ยวอะไรขายพลอยแล้วเกี่ยวอะไรกับธรรมะก็วันนี้เราเดินเส้นทางธรรมะก็ต้องใช้ทุนส่วนหนึ่งเราก็มี ต้นทุนที่เบื้องบนประทานให้ เก็บไว้เราก็ออกมาจำหน่ายเป็นต้นทุนในการ ใช้ของปลอมแล้วก็ สร้างกุศลไปสู่ของจริงคือจิตญาณคืออาศัยของปลอม บำเพ็ญของจริงก็คือจิตญาณ จิตญาณก็คือต้องสร้างบุญกุศลสร้างบุญกุศลก็ต้องมีทรัพย์ มีทรัพย์ การสร้างก็มีหลายอย่างทรัพย์เป็นทานวิธรรมเป็นทานแรงกายเป็นทานทรัพย์ก็เงินได้มาจากไหนครับจากการทำงานค้าขายอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของร้านเจนาเชยครับวันนี้ก็ขอ ร่วม ศึกษาเรื่องพลอยแล้วก็สอดแทรกธรรมะเล็กน้อยเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับเมื่อท่านผู้ชมอันนี้แล้วถ้ามีทุกข์อะไรมีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ก็แก้ได้หมดครับอยู่ที่เรา จะเปิดใจหรือเปล่าก็สนใจก็ติดต่อได้ครับเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์ ศึกษาด้านการแก้กรรมมา 20 กว่าปีแล้วครับที่ได้มาเจอเส้นทางนี้แล้วก็รับรองว่าสายตรงครับเชิญครับ